สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปเที่ยวกันค่ะ ลูกสาวส่งตั๋วเครื่องบินมา พาคุณแม่ไปเที่ยวค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวพร้อมๆกันเลยค่ะ Sandiego California
Go to New Orleans Airport.
ขับรถกันไปที่สนามบินนิวออร์ลีนส์ค่ะ
Traveling to celebrate a birthday.
Traveling to celebrate our daughter birthday in San Diego.
แวะแมคโดนัลล์5เหรียญทานไม่หมดค่ะ
เกือบถึงสนามบินแล้วค่ะ Go to vacation or travel.
Long term parking round the side.
There, see, long.
เรานำรถมาจอดที่สนามบินค่ะ ถึงแม้จะจ่ายแพงแต่ก็หาที่จอดรถยากมากค่ะ รถเต็มไปหมด ลูกสาวจองตั๋วแบบ confirm ค่ะ ให้มั่นใจว่าพ่อกับแม่ได้นั่งในตำแหน่งที่ดีค่ะ สายการบิน Southwest ก็จะพาเราไปที่ San Diego California ร้านที่โปรดปรานในสนามบินที่เราไม่เคยพลาดค่ะ Starbucks ค่ะ กาแฟที่เราชื่นชอบ ในช่วงจังหวะนี้ค่ะ ก็มีการบรรเลงเพลงแจ๊สสไตล์ของนิวออร์ลีนนะคะ แต่ก็เกรงใจพี่มาร์คค่ะ ก็เลยปิดเสียงไว้
Be serving complimentary soft drinks, juice, and coffee. Premium selections, including alcohol, are available for purchase with a valid digital drink coupon, credit, or debit card. This aircraft is Wi-Fi equipped, and we hope you enjoy our free TV and movie options.
เรามาขึ้นเครื่องที่ประตู ที่ 8 ค่ะ
Dallas Fort Worth. So we are probably going to have the flight attendants remain seated through that portion of the flight. But then once we get past Central Texas there, should smooth out for the remainder of the flight to San Diego. Once again, 1 hour or 3 hours 56 minutes, wheels up, wheels down, welcome aboard.
Enjoy your 3-hour, 56-minute flight over to San Diego.
ไปกันเลยค่ะ เขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ช่วงนี้คนเดินทางเยอะจริงๆค่ะ เราจะเห็นว่าเครื่องบินขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาเลยค่ะ ก็ขอภาวนาให้การเดินทางราบรื่นตลอดเส้นทางค่ะ นิวออร์ลีนเป็นเมืองสำคัญในการท่องเที่ยวเมืองหนึ่งใน ลุยเซียนาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลก และเป็นเมืองที่เป็นแอ่งกระทะค่ะ คือต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เราดูพยากรณ์อากาศ ไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ ก็ จริงๆแล้วไม่เหมาะกับการเดินทางในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ทราบดีนะคะ ที่แคลิฟอร์เนียมีไฟ ไหม้ครั้งยิ่งใหญ่และก็ยังลุกลามอยู่ แต่เนื่องจากเป็นวันสำคัญของลูกสาวค่ะ คือเป็นวันเกิดของเขา และเขาก็ใช้เวลาช่วงนี้มาพักผ่อนที่ Sandiego และก็อยากให้พ่อกับแม่ค่ะ ไปร่วม ฉลองวันเกิดกับเขาด้วย เราก็เลยเสี่ยงค่ะ แต่ว่าปรากฏว่าในระหว่างเดินทางค่ะ ทุกอย่างราบรื่นค่ะ อากาศ ปลอดโปร่งดีก็จะมีเมฆเป็นระยะ แต่ถือว่าเราได้เห็นภาพสวยๆงามๆบนท้องฟ้านะคะ เห็นขอบฟ้า สวยๆก็เลย ถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตที่บอกว่ามาเหนือเมฆ วันนี้มาเหนือเมฆจริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ปกติแล้วเวลาเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ คุณคิตตี้ก็มักจะหลับ แต่เที่ยวนี้ไม่หลับเลยค่ะ ตาเปิดสว่างมากเลยค่ะ เพราะว่า ในระหว่างที่เดินทางอะค่ะ ตลอดเส้นทางเราได้เห็นภาพสวยๆ ที่แตกต่างกันบนท้องฟ้า แต่โดยเฉพาะในช่วงที่เห็นมีเมฆเป็นปุยฝ้ายอยู่ในอากาศค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะ ได้เห็นขอบฟ้าสวยงาม ค่ะ นี่ก็เดินทางใกล้ถึงแคลิฟอร์เนียแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าเขามีการผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมใช่ไหมคะ เห็นสีขาวๆไหมคะ เป็นระยะค่ะ เพราะว่าแคลิฟอร์เนียเป็น พื้นที่ ที่ติดกับมหาสมุทร ก็ทำให้มีภาวะลมแรง ก็เหมาะสำหรับการที่จะผลิตไฟฟ้าด้วยกังหันนะคะ เรามาถึง Sandiego เวลาประมาณ 5 โมงเย็น ซึ่งเป็นเวลาของท้องถิ่นนะคะ จะเห็นว่าบ้านช่องเขาใหญ่โตนะคะ แล้วก็หนาแน่นมาก ที่นี่เป็นเมืองเศรษฐกิจและเป็นเมืองท่องเที่ยว คิดว่าค่าครองชีพก็คงจะสูงมากเช่นเดียวกันนะคะ คุณสามีบอกว่าที่นี่มีกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอเมริกาค่ะ ในที่สุดสายการบิน Southwest ก็พาพวกเรามาถึง Sandiego อย่างปลอดภัยค่ะ
And we certainly have enjoyed sharing part of our day with you. We know you have plenty of choices when you fly, and we'd like to thank you for choosing Southwest Airlines. Welcome to San Diego.
ลูกกิฟและโจเซฟ ลูกเขยค่ะ บินมาจากซีแอตเทิลแต่มาถึงที่นี่ก่อนเราก็มารอรับเรา ก็เตรียมรถแท็กซี่ค่ะนำพวกเราไปยังAirbnb ที่เช่าไว้ค่ะ เราจะเห็นว่าเมืองนี้คลับคลั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ มีผู้คนมีการจราจรมากมายค่ะ พวกเขาไม่ชอบขับรถค่ะ เพราะว่าวันหยุดเนี่ยเขาต้องการที่จะรีแลกซ์สบายๆ เขาจึงเลือกไปพักผ่อนในเมืองใหญ่ๆค่ะ ที่มีการจราจรที่สะดวกสบาย โดยเฉพาะเมืองที่มีรถบัส มีรถไฟ มีแท็กซี่เยอะๆ สิ่งที่สำคัญของพวกเขาคือได้ทานอาหารที่อร่อย แล้วก็แปลก หาประสบการณ์ใหม่ๆ ในเมืองใหม่ๆ พวกเขาเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ เขาจะไม่ใช้บริษัททัวร์ เขาจะเที่ยวกันเอง และก่อนเดินทางทุกครั้งเขาจะศึกษาข้อมูลว่าในสถานที่ที่เขาจะไปนั้นมีอะไรที่น่าสนใจ มีร้านอะไรที่มีชื่อเสียงและอร่อยที่สุด อย่างเช่นร้านอาหารอิตาลีซึ่งเป็นร้านอาหารทะเลที่มีชื่อเสียงในละแวกนี้ค่ะ เขาก็ได้ค้นคว้ามาแล้วและได้รับการยืนยันว่าอร่อยจริงแล้วก็ทราบดีว่าคุณแม่ชอบทานอาหารทะเล เขาน่ารักค่ะ อากาศค่อนข้างเย็นค่ะ แต่เขาก็จะมีเครื่องทำความอุ่นนะคะ เห็นไหมคะ สีแดงๆ อุ่นดีค่ะ รู้สึกว่านั่งแล้วมีความสุขค่ะ แล้วก็เห็นคนเดินผ่านไปผ่านมา เราก็จะได้บรรยากาศของวันหยุดที่ดีมากทีเดียวค่ะ เขาได้จองร้านไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ เรามากันแต่หัวค่ำเลย เพราะว่าเดี๋ยวช่วงดึกๆค่ะ คนก็จะเต็มร้านไปหมดเลยค่ะ ไม่มีที่นั่ง รู้สึกว่าแต่ละเมนูน่าสนใจมากค่ะ
แดดชอบเลยสิ
เพราะว่าตอบโจทย์ให้พวกเราทุกคน
อิตาเลียนเนี่ย ถูกใจเลยสิ
รวมทั้งมีเมนูของโจเซฟด้วยนะคะ ซึ่งเขาเป็นวีแกนค่ะ ก็คือทานเจ นอกจากไม่ทานเนื้อสัตว์แล้ว ก็ไม่ทานนมไม่ทานไข่ด้วยนะคะ โจเซฟประหลาดใจที่เราสั่งสเต็กมาทานค่ะ
Your ripieno? Yeah.
And they get the bruschetta.
Bruschetta, the vegan one or the traditional?
The traditional one.
Traditional, got it.
Do you want any?
ปกติแล้วคนอเมริกันเขาจะไม่แชร์อาหารกันค่ะ แต่ว่าคุณคิตตี้นึกในใจแล้วแหละว่าลูกกิฟสั่งอาหารทะเลมา และคุณสามีสั่งอาหารทะเลมา เดี๋ยวเราจะได้รับการแชร์แน่นอนค่ะ <laughs> เพิ่งรู้ว่าการเป็นผู้สูงอายุแล้วมาเที่ยวกับลูกๆเนี่ย เหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าลูกๆเขาก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินวิชาการ ส่วนคุณแม่ค่ะ ก็จะอยู่ในสายบันเทิงค่ะ ก็เท่าที่เห็นนะคะ สนุกค่ะ นึกถึงสมัยตอนที่ลูกยังเล็กนะคะ เราพาเขาไปเที่ยวเนี่ย เราก็จะตามใจเขา เขาอยากทานอะไร เขาอยากเล่นอะไรก็ปล่อยเล่น ตอนนี้ลูกก็ทำแบบเดียวกันค่ะ แม่อยากจะเล่นอะไร แม่ก็เล่น อยากทานอะไรลูกก็สั่งให้ทาน ลักษณะอาหารของทาง Sandiego แตกต่างจากทางนิวยอร์กค่ะ ที่นี่จะมีผักเฉพาะอย่างที่ทางเหนือไม่มีนะคะ อย่างเช่นผักที่ใส่ลงไปในเบอร์เกอร์ที่เนี่ยค่ะ มันจะเป็นผักออกรสขมหน่อยๆ แล้วเขาก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ ก็เหมือนเราทานสะเดาน้ำปลาหวานประมาณนั้นนะคะ ลูกๆก็จะสั่งอาหารมาอีกค่ะ แต่บอกว่าอย่าพึ่งเลย เพราะว่าเราทานกันไม่ได้เยอะหรอก ลองดูก่อน ถ้าต้องการเพิ่มจริงๆ ค่อยสั่งทีหลังดีกว่า และแล้วก็เป็นจริงค่ะ
Grilled fish in the steak and seafood.
อยากจะขอแนะนำเลยนะคะ ท่านใดที่มาเที่ยว Sandiego ค่ะ แวะมาร้านอิตาลีร้านนี้นะคะ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆด้วย สเต็กเขานี่ละลายในปากเลยนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ แล้วผักที่บอกว่าขมค่ะ เขาจะผสมน้ำผึ้งลงไปหน่อย อร่อยมากค่ะ ทานกับสเต็กเข้ากันดีจริงๆเลยค่ะ
อาหารอร่อยมาก Very delicious.
ช่วงนี้ลูกค้าเริ่มทยอยมาเต็มร้านแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ มา Sandiego ขอแนะนำเลยค่ะว่าสเต็กร้านนี้กับอาหารทะเลค่ะ อาหารทะเลต้องไม่พลาดนะคะ อาหารทะเลที่นี่สดหวานอร่อย ติดใจมากเลยค่ะ ชื่อร้านประมาณเบนโคโต ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก่อนกลับที่พักค่ะ ก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ ในยามค่ำคืนของอิตาลีทาวน์นะคะ Little Italy in San Diego ก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามค่ะ มีเครื่องทำความอุ่นให้พวกเรา ได้อบอุ่นกันเป็นระยะระยะ ก็สนุกสนานกันดีค่ะ คืนนี้พักผ่อนกันก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆไปชมสิงโตทะเลและธรรมชาติที่สวยงาม ชายหาดแถบมหาสมุทรแปซิฟิกกันค่ะ